สี่นักษัตริย์รักดีพารวยนะฮะต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณเจอคนรักที่ส่งเสริมคุณนี่คือสี่นักษัตริย์ที่โดดเด่นมากๆที่เจอคนรักที่ดีแล้วมาเดี๋ยวไปดูกันใครไม่กดติดตามกดติดตามอาจารย์แบงค์ไว้ก่อนเลยนะฮะสี่นักษัตริย์นี้มีอะไรบ้างมาเริ่มกันที่นักษัตริย์แรกนั่นก็คือมะโรงนะฮะจะโดดเด่นมากๆครับถึงแม้ว่าปีนี้จะบอกว่าเป็นปีชงนะฮะแต่ก็ยังมีโอกาสได้เจอคนรักที่ดีไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็จะผ่านไปได้รวมถึงทำให้ปีนี้เป็นปีที่กอบโกยได้มากขึ้นด้วยนักษัตริย์ที่2นะครับนักษัตริย์มะแม่ครับคือแพะนั่นเองนะฮะต้องบอกว่าจะได้รับความมั่นคงได้รับการส่งเสริมได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากคนที่คุณรักอันนี้ถือว่าดีมากนะฮะนักษัตริย์ที่3นะครับนั่นก็คือนักษัตริย์วอกก็คือลิงนั่นเองนะฮะจะได้ความสดใสความตื่นเต้นพลังงานเชิงบวกทำให้รู้สึกว่ายิ่งมีเขายิ่งทำให้รู้สึกอยากทำอะไรเพื่อเขามากขึ้นและนักษัตริย์สุดท้ายนะครับพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือนักษัตริย์ปีจอนั่นเองปีสุนัขนะครับปีจอเนี่ยจะได้เรื่องของความมั่นคงครับทำให้หลังบ้านมันมั่นคงขึ้นทำให้คุณไม่ต้องเป็นห่วงว่าเฮ้ย